นี่มันเป็น drink bar แบบบุฟเฟ่หรือเปล่า เพราะว่าเห็นคนไทยกดดื่มกดดื่มแล้วก็เดินไปซื้อของในร้าน แล้วพอหมดก็เดินไปเติมใหม่แล้วค่อยจ่ายตังค์ ตกลงเรากินเท่าไหร่ก็ได้หรือเปล่านะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พีชาจาก marumura และวัด japan นะคะ EP นี้จะมาชวนเพื่อนๆคุยกันเรื่องร้านสะดวกซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ หากถามคนไทยที่ไปเที่ยวญี่ปุ่น100 คนว่าชอบอะไรที่ญี่ปุ่น เชื่อว่าหนึ่งในสิ่งที่คนไทยชอบเนี่ยน่าจะมีร้านสะดวกซื้อหรือว่า convenience store ติดโผอยู่แน่นอนนะคะ ที่ญี่ปุ่นมีร้านสะดวกซื้อมากมายมหาศาลเลยค่ะ
ตั้งแต่เซเว่นอีเลฟเว่น แฟมิลี่มาร์ท ลอว์สัน มินิสต็อป เดลี่ยามาซากิ ไซโคมาร์ท และก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ
นี่ยังจำช่วงแรกๆที่ไปญี่ปุ่นได้อยู่เลย พอลงเครื่องที่ฮาเนดะยังไม่ทันเที่ยวเลยนะคะ แค่เข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจแล้วค่ะ มีเครื่องดื่มที่ไม่เคยเห็นละลานตาเต็มไปหมดเลยนะคะ มีขนมหน้าตาน่ากินมากมายที่อยากจะกวาดให้หมดชั้น มีไอติมที่หลับตาจิ้มอันไหนก็อร่อย และเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆ คนญี่ปุ่นที่มาเมืองไทยเขาก็ตื่นเต้นไปกับร้านสะดวกซื้อของไทยมากเช่นกัน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามียูทูบเบอร์คนญี่ปุ่นพาเที่ยวทัวร์ร้านสะดวกซื้อของไทย แนะนำของที่ควรกิน แนะนำของที่ควรซื้อมากมาย แล้วร้านสะดวกซื้อเมืองไทยเนี่ยมันเป็นยังไง แตกต่างจากร้านสะดวกซื้อที่ญี่ปุ่นตรงไหน และความต่างอะไรที่ทำให้คนญี่ปุ่นตื่นเต้น แล้วอะไรกันนะที่ทำให้คนญี่ปุ่นถึงกับแปลกใจ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ความต่างข้อแรกเลยนะคะ ความต่างข้อแรกก็คือ หน้าร้านสะดวกซื้อเมืองไทยไม่มีแยงกี้ แต่ดันมีหมามากมายนอนอยู่หน้าเซเว่น เดี๋ยวพี่ชา quote คำพูดคนญี่ปุ่นมาเลยนะคะ คนญี่ปุ่นบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย บางทีหน้าร้านสะดวกซื้อบางแห่งก็จะมีพวกกุ้ยพวกแยงกี้มาสุมกันใช่ไหมล่ะ แต่ที่ไทยมีหมานอนกันหน้าสบายมากๆ ได้ยินว่ามาหลบร้อน พอประตูเปิดแอร์เย็นก็จะออกมา หมาก็เลยนอนสบาย หน้าทางเข้ามีหมาจรจัดจำนวนมาก บางกลุ่มก็สร้างอาณาเขตกันด้วย เวลาหมาที่ไม่รู้จักเดินผ่านมา พวกที่อยู่เดิมก็จะเห่า ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นที่มาไทยแรกๆเนี่ยเขากลัวหมากันนะคะเพื่อนๆ กลัวว่าจะโดนมันกัด มีบทความนึงค่ะ เขียนไว้เลยว่าอย่าไปสบตาหมา เดินเข้าเซเว่นให้ระวังอย่าไปปลุกหมาตื่น เดี๋ยวจะโดนมันกัดด้วยค่ะ ต่อไปเป็นความแตกต่างข้อที่2นะคะ คนญี่ปุ่นเป็นงงกับระบบขายแอลกอฮอล์ในเวลาที่กำหนดค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ไทยขายแบบจำกัดเวลา 11 โมงถึงบ่าย 2 แล้วก็อีกทีคือ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเท่านั้น คนญี่ปุ่นทุกคนงงมากๆเลยนะคะ ล้วนแล้วแต่เคยมีประสบการณ์เจอล็อกตู้ หรือหยิบไปจ่ายเงินเกินเวลาที่กำหนด 1 นาที พนักงานก็ไม่ขายให้เช่นกันค่ะ ซึ่งก็จะแตกต่างจากที่ญี่ปุ่นที่ขายแอลกอฮอล์ตลอดเวลาค่ะ ต่อไปความแตกต่างข้อที่ 3 ก็คือ เมืองไทยมี drink bar หรือโซนตู้กดน้ำในขณะที่ญี่ปุ่นไม่มี คนญี่ปุ่นว้าวมากที่เซเว่นเมืองไทยมีโซนตู้กดน้ำที่ให้ลูกค้ากดเครื่องดื่มด้วยตัวเอง แล้วมีขนาดแก้วเป็นตัวบอกราคา ใครจะกินอะไรก็กดน้ำแข็งใส่แก้ว แล้วก็กดน้ำที่ต้องการดื่ม แล้วเดินไปให้พนักงานคิดเงินสำหรับคนญี่ปุ่นเขารู้สึกว่ามันแปลกดีค่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อน ที่เซเว่นในญี่ปุ่นไม่มีแบบนี้นะคะ มีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งมาตั้งคำถามว่า นี่มันเป็น drink bar แบบบุฟเฟ่หรือเปล่า เพราะว่าเห็นคนไทยกดดื่มกดดื่ม แล้วก็เดินไปซื้อของในร้าน แล้วพอหมดก็เดินไปเติมใหม่แล้วค่อยจ่ายตังค์ ตกลงเรากินเท่าไหร่ก็ได้หรือเปล่านะ ความแตกต่างข้อที่ 4 ห้องน้ำค่ะ คนญี่ปุ่นตกใจเวลาที่อยากจะเข้าห้องน้ำ แต่ร้านสะดวกซื้อเมืองไทยไม่มีห้องน้ำนะคะ ขอเล่าเผื่อเพื่อนๆบางคนที่อาจจะยังไม่ทราบนะคะว่า ร้านสะดวกซื้อที่ญี่ปุ่นทุกแห่งจะมีห้องน้ำไว้บริการค่ะ แวะเข้าได้ตลอด แล้วพอมาเมืองไทย เที่ยวเที่ยวอยู่ข้างนอกแล้วอยากจะแวะเข้าห้องน้ำก็เลยแวะร้านสะดวกซื้อ แต่ดันไม่มีห้องน้ำซะงั้นนะคะ มีคนญี่ปุ่นคนนึงค่ะบอกว่าอยู่เมืองไทยมาแล้ว 5 ปี พยายามหามาทุกร้านสะดวกซื้อแล้ว แต่ก็ไม่เคยเจอห้องน้ำจริงๆ เป็นท้อนะคะ ต่อไปนะคะเป็นความแตกต่างข้อที่ 5 ค่ะ พนักงานร้านสะดวกซื้อไทยบางแห่งทำอาหารในขณะที่ญี่ปุ่นไม่มีนะคะ คนญี่ปุ่นแบบตกใจมากนะคะ ที่เซเว่นบางแห่งมีเมนูอาหาร แล้วก็มีพนักงานทำอาหารให้ด้วย ไล่ตั้งแต่อาหารง่ายๆอย่างขนมปังปิ้ง แซนด์วิช ไปจนถึงอาหารจริงจังอย่างข้าวไข่ข้น ข้าวต้มกุ้ง ไข่กระทะ การได้เห็นว่าเซเว่นมีเครื่องทำแซนด์วิช เครื่องทำขนมปัง หม้อทอด เตาไฟฟ้ากระทะ มันเป็นวิวที่แปลกตามากเพราะไม่เคยเห็นมาก่อน ชื่นชมมากที่พนักงานเซเว่น skill สูงมาก ทำอะไรได้เยอะมากเลยนะคะ ความแตกต่างข้อที่ 6 ก็คือ ที่หน้าร้านสะดวกซื้อไทยมีที่ชั่งน้ำหนัก แล้วคนไทยก็ชั่งกันจริงๆด้วย นี่เป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นทุกคนพิศวงงงงวยมากๆเลยนะคะว่าทำไมหน้าร้านสะดวกซื้อไทยหลายๆแห่งมักจะมีที่ชั่งน้ำหนักหน้าร้าน ทำไมนะ ทำไมกัน ทำไมคนไทยอยากจะชั่งน้ำหนักขนาดนี้กันเลยหรอ คนญี่ปุ่นไปสังเกตค่ะว่าพอหยอดเหรียญก็จะมีเสียงดังออกมาจากเครื่อง แล้วก็ดังมากพอที่จะทำให้คนที่อยู่รอบๆหันมามองว่ากำลังมีคนชั่งน้ำหนักอยู่ สำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันทั้งพิศวงทั้งขำในเวลาเดียวกันเลยนะคะ นี่มันระบบอะไรกันนี่ถึงมีเสียงเพลงดังให้คนอื่นๆรู้ จนทำให้สงสัยมากขึ้นไปอีกค่ะว่า คนไทยแคร์น้ำหนักตัวขนาดต้องมีเครื่องชั่งน้ำหนักที่หน้าร้านสะดวกซื้อเลยเหรอเนี่ย ความแตกต่างข้อที่ 7 ได้ยินมาว่าร้านสะดวกซื้อในไทยมีบุหรี่ขาย แต่ไหนล่ะขายอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ ที่ญี่ปุ่นจะขายอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์พนักงานคิดเงิน แต่ที่ไทยคืออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของกฎหมายเมืองไทยอะนะคะ เป็นพรบควบคุมยาสูบที่แผงขายบุหรี่ในร้านสะดวกซื้อในไทยจะต้องมิดชิด มีอะไรบังไม่ให้คนเห็นว่ามันมีบุหรี่ขาย ซึ่งตรงนี้ก็จะต่างจากที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่จะเป็นแผงใหญ่โชว์ให้เห็นชัดเจนทุกยี่ห้อ แต่ก็จะมีเบอร์ติดไว้ อยากจะสูบอะไรก็บอกเบอร์ให้กับพนักงาน แล้วพนักงานก็จะหยิบให้ค่ะ ต่อไปนะคะความแตกต่างข้อที่ 8 ค่ะ มีหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาขาย ในขณะที่ญี่ปุ่นไม่มีค่ะ แถมวางขายเยอะมากๆ คนญี่ปุ่นเขาเล่าว่าเคยแอบสังเกตนะว่า มีหนังสือขายมากมาย แต่ก็ไม่เคยเห็นคนไทยซื้อหนังสือพุทธศาสนาเลยสักทีนะคะ ความแตกต่างข้อที่ 9 นะคะ หน้าร้านสะดวกซื้อไทยหลายแห่ง มีแผงลอยขายอาหารตั้งอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นภาพที่แปลกใหม่มากๆ ไม่มีภาพแบบนี้ในญี่ปุ่นเลยนะคะ พอมาไทยก็ตกใจค่ะที่เห็นว่าหน้าร้านสะดวกซื้อหลายแห่ง มีร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านผลไม้ตั้งอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ความแตกต่างข้อที่ 10 ค่ะ พนักงานร้านสะดวกซื้อไทยจะให้หลอดมากับทุกเครื่องดื่มที่คุณซื้อ ไม่ว่าจะซื้อเครื่องดื่มอะไรก็ตาม พนักงานร้านสะดวกซื้อไทยจะให้หลอดเสมอ ขนาดซื้อกาแฟกระป๋องยังให้หลอด คนญี่ปุ่นก็เป็นงงนะคะ เพราะว่าต่างจากที่ญี่ปุ่นค่ะ ที่ร้านสะดวกซื้อที่ญี่ปุ่น พนักงานจะไม่ให้หลอดนะคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะดื่มจากขวดแล้วก็กระป๋องโดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะน้ำเปล่า ชากาแฟ พนักงานก็จะไม่ให้หลอดนะคะ แต่ถ้าบางคนเช่นผู้หญิงทาลิปแล้วกลัวเลอะเนี่ยก็สามารถขอหลอดกับพนักงานได้ แต่ว่าโดยปกติพนักงานจะไม่ให้หลอดค่ะ กลับกันนะคะ สมมุติว่าผู้ชายญี่ปุ่นใช้หลอดดูดกาแฟ ดูดชาจากขวด คนก็จะมองว่าแปลกไปเลยค่ะ อย่างไรก็ตามคนญี่ปุ่นที่อยู่ไทยนานๆ ก็จะเริ่มเข้าใจนะคะว่าคนไทยมีวัฒนธรรมดื่มน้ำจากหลอด ขนาดไปร้านอาหารที่พนักงานเสิร์ฟน้ำเปล่ายังให้หลอดมาด้วยเลย ในขณะที่ร้านอาหารญี่ปุ่น เวลาพนักงานเสิร์ฟน้ำเปล่าหรือน้ำชาจะไม่มีหลอดให้แน่ๆค่ะ และที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือความแตกต่างเป็นสิ่งที่ร้านสะดวกซื้อไทยมีแต่ว่าที่ญี่ปุ่นไม่มีนะคะ ต่อไปจะเป็นสิ่งที่ร้านสะดวกซื้อที่ญี่ปุ่นมีแต่ว่าที่ไทยไม่มีกันบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือบริการซื้อตั๋วต่างๆค่ะ ในร้านสะดวกซื้อญี่ปุ่นจะมีเครื่องซื้อบัตรซื้อตั๋วที่ลูกค้าสามารถซื้อเองได้อัตโนมัติเลยนะคะ อย่างเช่น ตั๋วเข้าดิสนีย์แลนด์ ดิสนีย์ซี ตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์จิบลิ ตั๋วชมกีฬา ตั๋วเข้างานอีเวนต์ งานคอนเสิร์ต ตั๋วรถ JTB บางประเภท แล้วก็อีกสารพัดตั๋วเลยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ อีกอย่างก็คือร้านสะดวกซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีบริการเครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องสแกน ปริ้นรูปพิมพ์โปสการ์ดได้หมดเลยค่ะ ได้อ่านความคิดเห็นของคนญี่ปุ่นก็ได้เข้าใจมุมมองใหม่ๆนะคะว่าเซเว่นบ้านเรามันน่าตื่นตาตื่นใจขนาดนี้เลย สรุปว่าคนญี่ปุ่นเขาก็ชอบเข้าร้านสะดวกซื้อของเรา ไม่แพ้กับที่เราชอบไปเดินวนๆอยู่ที่บ้านเขานะคะ บางอย่างบ้านเรามีบ้านเขาไม่มี บ้านเขามีบ้านเราไม่มี ก็คงจะเป็นเพราะความแตกต่างนี่แหละค่ะที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกแปลกใหม่ แล้วก็สนุกไปกับการได้เดินดู ได้ลองซื้อ ได้ลองกิน ได้ค้นพบประสบการณ์ใหม่ๆ และหากใครมีประสบการณ์ว้าวๆเกี่ยวกับร้านสะดวกซื้อจากที่ไทยหรือที่ญี่ปุ่นก็มาแชร์กันได้นะคะ
ได้เวลาขายแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปไหน และนี่ก็คือ หมวกกันยูวีนำเข้าจากญี่ปุ่น รุ่นลุยได้ตั้งแต่แดดจนถึงกองไฟ นี่คือหมวกที่ผู้หญิงญี่ปุ่นทุกคนต้องมี ดีไซน์แบบนี้ทรงนี้ใส่แล้วแปลงร่างเป็นสาวญี่ปุ่นทันที เห็นแบบนี้แต่น้องหมวกไปได้กับทุกสไตล์การแต่งตัว เดรสสั้น เดรสยาว เสื้อยืดกางเกงยีน โอ้ยสวยจริงๆ สวยตุยเย่วัตานาเบะไอโกะ ความดีงามของนางเยอะมาก น้องเบา นุ่ม กัน UV ซักง่ายแถมยังพับได้อีก จากใหญ่ๆเลยแค่นี้ มีให้เลือก2สี ชอบสีไหนไปตามสีนั้น มีมาล็อตเดียวเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยจ้า
และเสื้อที่พิชาใส่วันนี้เนี่ยก็มาจากคัสโซชิน โปรเจกต์ NFT ที่ทำขึ้นมาเพื่อผลักดันวงการมังงะให้ดี แล้วก็มีความเป็นธรรมให้กับผู้วาดมากยิ่งขึ้นนะคะ เปิดให้มิ้นวันที่ 24 มิถุนายนนี้รอบ Pre-sale และก็ 28 มิถุนายนนี้รอบ Public Sale นะคะ ใครสนใจเป็นเจ้าของ NFT ลายเส้นมังงะญี่ปุ่นก็ไปดูรายละเอียดได้นะคะ เดี๋ยวพิชาใส่รายละเอียดให้ใน description ใต้คลิปนะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปที่พิชาทำเนี่ยก็ช่วยกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพิชาด้วยนะคะ แล้วคลิปนี้พิชาก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ